หุ้นไทยกับหุ้นอเมริกาเราจะลงทุนตัวไหนดี ผมขออนุญาตเปรียบเทียบนะครับ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Time Frame Month นะครับ คือเอาบริษัท ห้าร้อย บริษัทชั้นนำของอเมริการวมกันเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนประเทศอเมริกานะครับ หรือว่าตลาดหุ้นอเมริกา ส่วนตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็คือ Stock Exchange of Thailand นะครับ ดู Time Frame มันเช่นเดียวกันนะครับ โดยเริ่มจากหลังวิกฤต Hamburger Crisis นะครับ มาตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับ ถ้าเกิดคุณลงทุนตลาดหุ้นไทยด้านล่างครับ จะให้ผลตอบแทนสูงสุดนะครับ สามร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะที่ถ้าลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาครับ โอกาสทำกำไรสูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มากกว่าเกือบ สอง เท่าเลยนะครับ โดยถ้าเราเปรียบเทียบนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึงปัจจุบันนะครับ ประมาณ สิบ ปีย้อนหลังนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตลาดหุ้นไทยนะครับ มันก็จะไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่จุดห้า ครับ กับ หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ดจุดห้าสี่ นะครับ โดยถ้าเกิดเราดูนับตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบสาม นะครับ ตรงนี้ครับ จะสังเกตเห็นว่ามันอยู่ต่ำกว่า ปี สองพันสิบสาม ครับ ที่ สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ตลาดหุ้นอเมริกาครับ ต้นปี สองพันสิบสาม ครับ ในเดือนมกราคมนะครับ ถึงจุดปัจจุบันครับ ให้ผลตอบแทนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมมองว่าถ้าเกิดลงทุนในตลาดหุ้นไทยครับ ควรทำกำไรทั้งตลาดขาขึ้นแล้วก็ตลาดขาลงนะครับ ก็จะมีโอกาสทำกำไรมากกว่านะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดหุ้นอเมริกา ลองคอมเมนต์คุยกันนะครับ ผมแพทริกสอนที่เทรดครับ